วันที่ ร้อยยี่สิบแปด นะคะ เป็นวันรวมของเหลือเนาะ อันนี้ก็คือกินข้าวคลุกกะปิที่เหลืออันนี้รอบสุดท้ายแหละ เพราะว่าเอาข้าวอะไรทุกอย่างมาใส่ในกล่องนะ ไม่กินแล้วจะบูดแล้วเนาะจะไปเกิดใหม่อะต้องกินให้หมดนะ เพราะว่าอันนี้ก็ผ่านมา สามสี่ วันแล้ว อันนี้ก็คือเป็นมื้อเที่ยงมื้อเย็นแหละ ไก่ย่าง ไก่ต้องทำแล้วเพราะไก่หมดอายุ แล้วก็หล่นที่เหลือเมื่อวานแล้วก็ข้าวนะคะ เป็นเมนูรวมของเหลือนะ คือเราเป็นคนชอบทำกับข้าวแล้วทำกับข้าวเยอะทำกับข้าวหลายอย่าง แล้วตอนนี้อยู่คนเดียวใช่ไหมมันก็เหมือนกินไม่ทันกินไม่หมดอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบแบ่งใส่ตู้เย็นเก็บไว้ใส่ช่องฟรีซไว้อะไรเงี้ย เอามากินนะ ไก่ก็ซื้อมานาน ไม่ได้อยากกินนะ ไก่ย่างแบบนี้คือกินบ่อยแล้วมันเบื่อ คือมันอร่อยแหละ แต่มันกินบ่อยไง มันเบื่อแล้วไม่อยากกิน แต่ไก่อยู่ในตู้เย็นหมดอายุไปแล้วสองวัน ถ้าไม่ทำน้องจะเน่าเขียวแล้วไปเกิดใหม่แล้ว ก็เลยต้องทำอะไรสักอย่างนะ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร จะต้มจะอะไรก็นึกไม่ออกนะ จริงๆต้มน้ำปลาก็น่าจะอร่อย แต่ว่านึกไม่ออกก็เลยเออหมัก แล้วก็ย่างย่างให้มันจบๆสิ้นๆไปนะ แล้วก็ไม่กินด้วยนะ ย่างเสร็จแล้วก็ไม่กิน ย่างให้มันให้มันสุกไว้ก่อนอะแล้วก็ไม่วันนี้ก็ไม่ได้กินอะไรเยอะๆกินไปชิ้นสองชิ้นมั้ง ไม่ได้กินมากมายนะ แล้วก็เนี่ยแหละกินผัก ผักแอมกับหล่นนะ หล่นก็วันนี้เติมเนื้อกุ้งเพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะว่าเมื่อวานใส่กุ้งก็ไม่ได้เยอะมากหรอก แต่ว่าแบบคัดกินแต่กุ้งหมดไปแล้วไง ก็เลยเออวันนี้เติมเนื้อกุ้งเพิ่มนะ แล้วก็เติมหัวหอมเพิ่มด้วย เพราะว่าเหมือนเมื่อวานก็คัดพวกสมุนไพรเลือกพวกสมุนไพรกินไปเยอะแล้วนะ นี่ วันนี้ก็กินประมาณนี้นะคะ เป็นวันรวมของเหลือเนาะ แล้วก็ออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกอะไรเยอะนะวันนี้ ไม่ได้ออกอะไรเยอะออกเหมือนเดิม เล่นเครื่องเดินวงรี อาจจะมีเล่นแขนเล่นหลังบ้างนิดหน่อยจริงๆใจอยากเล่นหลังเยอะๆ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงหลังเดินหลังค่อมแล้วก็นั่งหลังค่อมมากกว่าปกติ จนรู้สึกว่ามันเสียบุคลิกหนึ่งแล้วมันก็จะทำให้กระดูกสันหลังเรามันคดไปใช่ไหม อันนี้จบด้วยมื้อเย็นก่อนออกกำลังกายนะคะ กินองุ่นสักนิดนึงนะ เพื่อเพิ่มความหวานในกระแสเลือดนิดนึง แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ อ้วนขึ้นเห็นได้ชัดเลยเนี่ย พุงเพิงออกนะ เรื่องกางเกงมันไม่รัดวะ ไปซื้อกางเกงรัดพุงมาใส่ดีกว่า